เอาก็ติดมือ นำเด้อจ้า มาจ้ะมากินนำกัน เอา ไข่แตกจ้าพี่น้อง หนาวเลยเด้อจ้า ดูแลสุขภาพ ผักสะเดาเอ้าเหี่ยเบิดละพี่น้องเอ้ย จ้ะ ผักสะเดาเอ้าเหี่ยเบิดละพี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้อง กินบ่ทั่ว ขมคักขมแน่พี่น้องเอ้ย เอาก็ติดมือ อันเฮานี่ละจ้ะ นี่จ้ะขัวตั๊กแตนก็มีจ้ะพี่น้อง นี่ของแซ่บพี่น้อง ผักกระเดาจ้ะพี่น้อง ผักสวนครัว โอ้ย พี่น้อง ป่นปลาทูจ้ะพี่น้อง ผักแก้มเฮาก็มีลวกข่าอ่อนจ้ะพี่น้อง มะเขือ เอาพี่น้องเอ้ย ขมคักขมแน่ ข่าอ่อน ตั๊กแตนขั่วพี่น้อง เอาใส่มันออกก่อน เอา ไข่แตกจ้าพี่น้อง หนาวเลยเด้อจ้า ดูแลสุขภาพ เอา ไข่แตกจ้าพี่น้อง หนาวเลยเด้อจ้า ดูแลสุขภาพ โอ้ พี่น้อง กับส้มผักพี่น้องเอ้ย ของพี่น้องเอ้ย ขมคักขมแน่ ขาอ่อน ลวกกินได้จ้าพี่น้อง กินได้ทุกอย่าง โอ้ย จักแม่นหยังเนาะ เอาผักกะเหลาพี่น้อง ลวกกินได้จ้าพี่น้อง กินได้ทุกอย่าง โอ้ย จักแม่นหยังเนาะ เอาก็ติดมือ นำเด้อจ้า มาจ้า มากินนำกัน กับส้มผักพี่น้องเอ้ย นำเด้อจ้า มาจ้า มากินนำกัน ตั๊กแตนขั่วพี่น้อง เอาไส้มันออกก่อน ผักสะเดา เอ้า เหี่ยเบิดละพี่น้องเอ้ย จ้ะ ผักสวนครัว เอา ไข่แตกจ้าพี่น้อง หนาวเลยเด้อจ้า ดูแลสุขภาพ เอาก็ติดมือ ลวกกินได้จ้าพี่น้อง กินได้ทุกอย่าง โอ้ย จักแม่นหยังเนาะ กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกท่านจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง ป่นปลาจ้ามื้อนี้ น้อยๆ เอาพี่น้อง พร้อมกันขนาดเลยจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้าพี่น้อง เสียงก็ <coughs> บ่ดีปานใดจ้าพี่น้อง ไข้เฮาก็เซา น้อยๆ เอาพี่น้อง พร้อมกันขนาดเลยจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้าพี่น้อง เสียงก็ <coughs> บ่ดีปานใดจ้าพี่น้อง ไข้เฮาก็เซา ขมได้ใจขนาดเลยพี่น้อง ผักสะเดา ขมจนย่างแล้ว น้อยๆ เอาพี่น้อง พร้อมกันขนาดเลยจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้าพี่น้อง เสียงก็ <coughs> บ่ดีปานใดจ้าพี่น้อง ไข้เฮาก็เซา ผักสวนครัว ขอขอบคุณทุกยอดการรับชมด้วยจ้ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ขอขอบคุณทุกยอดการรับชมด้วยจ้ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ตั๊กแตนขั่วพี่น้อง เอาไส้มันออกก่อน คำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องจ้ะ ขอขอบคุณทุกยอดการรับชมด้วยจ้ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ตั๊กแตนขั่วพี่น้อง เอาไส้มันออกก่อน